ได้เวลาออกคอกแล้ว ดีใจ ดีใจ <laughs> ดีใจหลาย ได้ออกคอกนะ หาวหลาย หาวหลาย ดีใจหลาย ไปแล้ว ไปกันแล้ว มา มา ชบาแก้วเอ้ย มา หมอนเอ้ย มา มันหนาวต้องออกสายๆ หน่อย ไม่ต้องออกแต่เช้า ออกสายๆ แดดก็จะเป็นอุ่นๆ เขาก็จะชอบจัง ไปออกหน้าเลย ตัวน้อยๆ นำหน้าเลย <laughs> ออกหน้าเลย ตัวน้อยๆ อ่ะ ทองทรัพย์กับน้ำเพชรออกหน้าเลย ไปเลย ไปเลย เอาลงนอนน้ำบ่ลูก พาลูกลงนอนน้ำบ่ ลงน้ำบ่ เอาลง ลง ลง ลงน้ำ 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 โอ้ย หาว มักคัก ลอยน้ำแล้ว แม่หมอนกับชบาแก้วลอยน้ำแล้ว พากันไปไสก่อน คือย่างวนเกาะว่านี่ จังบ่ลง จังบ่ลงน้ำละลูก สิวนไปไส ไปลงหนองน้อยหนองขุ่นนั่นติ เออ ก็ลงหนองนี่เปียงลูก ว่า น้อยๆ ก็ขี้ป๋อมๆ เลยเด้ ลงหนองนี่แหละ บ่ต้องไปหนองพุ้นดอกลูก สาบเอ้ย ลงหนองนี่แหละ บ่ต้องไป เออ สิไปหยังพุ้นเนาะ ว่ะ ว่ะ ดีใจ <laughs> ดีใจหลาย พากันดีใจหลาย น้ำเพชร ไปหยังพุ้น ไปหยังพุ้นลูก โอ้ หาวอ่ะ หาวแล่นซะแล้ว ดีใจอ่ะ หาวแล่นแตกวื้อๆ เลย บ่สนดอก <laughs> เออ ดึงไป ดึงไปใส่พู้น หลักของเฮาพู้น เออ ดึงไปใส่หลัก น้องน้ำว้า ดึงใส่หลักแล้วให้มันกินหลัก เข้าแปลงพุ้นไปลูกไป เข้าแปลงไป มัดใส่กันนั่นละ เฮ็ด มัดใส่เสานั่นแหม ไปกินหญ้าในแปลงพุ้นลูก เพิ่นสิตัดไม้ยูคา เพิ่นสิตัดไม้ยูคา พากันกินหญ้าในแปลงเฮา พากันสงสัย เขาตัดไม้ยูคา น้ำว้าสงสัยละ ตัดไม้ยูคา สงสัยติลูก เพิ่นเฮ็ดหยังติลูก เพิ่นตัดไม้ยูคา ตัดไม้ยูคา ตัดไม้ยูคาออก พากันอยู่ฮ่มพู้นบัดนี้ ฮ่มขี้เหล็ก ฮ่มไผ่ ฮ่มกระเดาเฮาพู้น ไม้ยูคาเพิ่นฟันออกแล้ว น้ำว้าสงสัย น้ำว้าดมลวด <laughs> เพิ่นสิฟันไม้ยูคาออกลูก เบิดเบิ่งละ ทราบเอ้ย เพิ่นสิฟันไม้ยูคาออก น้ำว้าก็สงสัย สงสัยกันใหญ่เลย ดมใหญ่เลย นึกว่า ไป เข้าไปกินในแปลงพุ้นไปลูกไป ไปซับไป พากันไปกินในแปลงไป กินในแปลงหญ้าพุ้นไป อย่าพากันมานอนห่ม อย่าพากันมานอนห่ม อยู่นำกันยังมาเบิดใส่กันนี่ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ สลอแท้เด้ น้ำว้าสลอเด้น่ะ สลอแท้ ชบาแก้วยาวปานรถไฟ <laughs> ฮะ ไปในแปลงเฮาพุ้นลูก ไปแปลงเฮาไป น้ำเพชร พู้นแปลงหญ้าเฮาพู้นซะเบ้ย ไปแปลงหญ้าเฮาลูก น้ำว้าก็มาหอมแม่สุดๆ อยู่ทางหลังนี่ หอมแม่สุดๆ อยู่ เอา สองอ้ายน้อง เอา <laughs> น้ำว้า อ้ายกับน้อง พี่กับน้อง พี่กับน้อง แม่กับลูก แม่กับลูก หมอนทองกับชบาแก้ว